สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตล็อกก็จะมาสอนวิธีการขายโมเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้างโมเดลแล้วอยากแบ่งให้เพื่อนไปใช้ก็สามารถนำไปอัปโหลดขายได้นะครับผมอ่าอย่างแรกเดี๋ยวผมจะสร้างโมเดลก่อนนะครับ ขั้นตอนหลังจากสร้างโมเดลก็คือการขายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันก่อนเลย โอเคนะครับ เราก็ได้ตัวอย่างโมเดลมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ อ่าผมก็จะ craft ออกมานะครับ เป็นโมเดล ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดที่รูปบ้านตรงนี้นะครับ ก็คือคลังโมเดลนะครับ กดเข้ามาเราก็จะเจอโมเดลของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ใน map ปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เรากดจัดการนะครับ ติ๊กถูกที่โมเดลที่เราจะนำไปขายนะครับ แล้วก็ย้ายย้ายมาที่คลังหลักนะครับ มันจะมี map ปัจจุบันแล้วก็คลังหลัก เรามาที่คลังหลักนะครับ อ่าผมใส่โฟลเดอร์เริ่มต้นเลยละกัน กดยืนยัน อ่าตอนนี้โมเดลของเรามาอยู่ที่คลังหลักแล้วนะครับ เรากดดู นี่ไงครับผม อยู่นี่เลย จากนั้นเราก็สามารถอัปโหลดได้แล้วนะครับ ด้วยการกดคำว่าจัดการ กดติ๊กถูก แล้วก็อัปโหลดนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ตอนนี้ก็กำลังอัปโหลดนะครับ อ่าถ้าขึ้นรูปก้อนเมฆแบบนี้ก็แสดงว่าอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดมาที่ศูนย์ทรัพยากร กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มาที่ของฉัน การขายของฉันนะครับ เพิ่มสินค้า เราก็เลือกโมเดล แล้วก็ยืนยัน ตรงนี้นะครับให้เราใส่ชื่อนะครับ ชื่อโมเดล ตรงนี้เลือกโมเดลที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้ อ่าสามารถใส่ได้หลายอันนะครับ อ่าแต่เรามีอันเดียวเราก็ใส่อันเดียว ยืนยัน ประเภทเงินตราคนธรรมดาจะเลือกได้แค่แบบฟรีนะครับ ส่วนถ้าเป็นนักพัฒนานะครับ จะเลือกขายด้วยถั่วด้วยเหรียญมินิได้หมดนะครับ ตรงนี้ครับผม แท็กแท็กก็คือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับโมเดลนะครับ จากนั้นคำอธิบายเราก็ใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดวางขายสินค้าได้เลย แล้วก็กดยืนยัน ตอนนี้สินค้าของเราก็ขึ้นว่ากำลังตรวจสอบนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วสินค้าของเราก็จะถูกวางเป็นสาธารณะ ทุกคนก็สามารถมาโหลดไปใช้ได้เลยนะครับ